สวัสดี วันนี้แอดมินจะมาดู ของกราฟของอันนี้หน่อยนะ ของไอ เนี่ยของ Binance อะคริปโตหน่อย ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ตั้งแต่เช้าแล้วดูอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเงินบาทดูไม่ได้เลยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย เป็นเพราะเน็ตหรือเป็นเพราะอะไรเน็ตก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่า เนี่ยมันขีดขีดอย่างเงี้ย เป็นเงินบาทดูไม่ได้อะ เนี่ยนี่ก็ค้างไว้อีกโอ้ ดูดิ ไม่ไหวเลย เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ค้างมากเลยเนี่ยนะ แอดมิน เนี่ย แล้วก็ดูไม่ได้เห็นไหมเงินบาทดูไม่ได้นะ ดูไม่ได้นะบ่นนิดนึง แล้วก็ไม่รู้จะเป็นถาวรเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเงินบาทออกหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ US อะดูได้นะ เห็นป่ะ US อะดูได้ 72,000อะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ2.3 ล้าน 2.3 ล้าน 2.3 ล้าน 30,000 30,000 40,000นะเอ้ย2,340,000นะ แต่แอดมินถอนไปแล้ว150,000นะความถ้าเกิดเทียบกับเมื่อก่อนคือ2.5 ล้านตีไป2.5 ล้านกำไร2.5 ล้านนะ มันขึ้นมา2.5 ล้านแต่ว่าแอดมินถอนไป150,000มันประมาณก็เหลือ2,035,000 300,000นะขอ340,000นะเออเหรียญขึ้นมาเยอะมากเลย จากแต่ก่อนอะจำได้ว่ามันเคยลงไปถึง ล้านหกอะ แล้วเด้งขึ้นมาล้านสองล้าน 2.3 ล้าน 2.4 ล้านแล้วนะ เนี่ย ดูแค่ดูกาล่าก็พอแล้ว ดูได้ <laughs> กาล่านี่ จากวันก่อน เดี๋ยวดูวันรูป day แล้วกันว่ามันมาจากไหน เนี่ย มาจาก2 วันก่อนมัน.15อยู่เลยเห็นไหมแป๊บเดียวขึ้นมาจุดสองจุดศูนย์สองแล้ว เร็วมากเลย กาล่าเห็นไหม เดี๋ยวกราฟดูขอแอดมินขอเปลี่ยนเป็นกราฟรายเดือนนะเพราะแอดมินชอบดูได้รายเดือน เนี่ยมันเหลือม แต่ว่า BTC ก็กระตุกนะ กระตุกก่อนเยอะเลย แต่ว่าถ้าเทียบเป็นเหมือนเหรียญเล็กๆมันเริ่ม มากระตุกแล้วอะเห็นไหม เริ่มกลับมาเริ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดดูตรงนี้เห็นไหมมันเริ่มเริ่มแล้ว ทั้งที่ก่อนอันนี้ไม่ค่อยมีนะ มีวันนี้มีช่วงนี้แหละที่เริ่มเริ่มกระตุกแล้ว เดี๋ยวดู เนี่ย ETH เริ่มกระตุกแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยก่อนหน้านี้มีแต่เหรียญบิตคอยเหรียญเดียวเลยที่พุ่ง ตอนนี้เริ่มกระตุกแล้ว ไม่รู้จะเป็นสัญญาณที่ว่าจะกระตุกยาวเลยหรือเปล่าเลยเนี่ยจะเพิ่งรีบขายแอดมินยังคงไม่ขายเดือนพฤษภาเนี่ยคงไม่ขายหรอก ถ้าจะขายก็ต้องมิถุนากรกฎาหรือไกลกว่านั้นนะอะไรเงี้ย คิดว่าจะต้องรอถึงตรงนั้นนะ เหรียญบ้องเหรียญบ้องนี่ก็เริ่มสองแท่งแล้ว เขียวสองแท่งอะไรเงี้ย เหมือนตอนเนี้ย เหรียญเล็ก ๆ เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาเพราะว่าดูจาก มาเกือบทุกเหรียญเลยเห็นไหมดอทก็มา แอดด้านี่ก็มามาทุกเหรียญเลยเขียว ดูเค้กหน่อยดิเค้กก็มาเห็นไหม อันนี้คำว่ามานี่คือเขาว่าแค่อาจจะแค่เริ่มต้นนะเออ ดีมากเลยแอดมินก็คิดว่า คงจะต้องลุ้นกันดูสัก2-3 เดือนเนี่ย คงจะขายปีนี้แหละเพียงแต่ว่าจะขายช่วงไหนอาจจะปลายปีหรืออะไรเงี้ย ยังไงก็ต้องขายอะบางส่วนอะหรือจะมากมากกว่านั้นน่ะก็ต้องขายเห็นปะ เหมือนจะมีทุกเหรียญเลยนะที่มันขึ้นนะเห็นปะขึ้นทุกเหรียญเลยจริงด้วย ก็แต่ว่าข้อเสียคือ Binance มันดูไม่ได้อะแต่ดูเป็นเงินบาทไม่ได้ แต่ดูเป็น BTC อะไรได้หมดนะ ETH ก็ได้หมด USDT ก็ได้หมดอะ แต่แอดมินดูเป็นเงินบาทเนี่ยแป๊กเลยแป๊กเลย แต่ว่าต้องเอามา แต่ว่าเราก็มาดูเป็นในนี้ได้ ดูเป็น USDT แล้วก็เอามาคำนวณเครื่องเลขได้ว่าเท่าไหร่ เอามาคูณ 32.9 อ่ะจุด8.9 อ่ะเออก็ตีออกมาเป็นเงินบาทแล้ว ก็คิดอย่างเงี้ย โอ้ Binance มันทำอะไรให้เรายุ่งยากขึ้นมาอีกขั้นนะคือทุกอย่างอะ ถ้าในโลกคริปโตมันเปลี่ยนเร็วมากเลยนะ ทุกอย่างอะมันจะเปลี่ยนเร็วอะ เกมมันจะเปลี่ยนเร็วอะคือหลายอย่างอย่างตอนนี้ถอนเงินอะถอนเงินเป็นเงินบาทอะ เป็นเงินไทยอะเข้าธนาคารไทยตอนนี้ใช้ P2P ไม่ได้นะทุกโบรกเลยนะ OKX ก็ใช้ก็เขาก็แบนแล้วไม่ให้ก็คือ ไม่ให้ใช้ P2P แล้ว คือถ้าจะถอนอะต้องไปโบรกไทยอย่างเดียวเป็นโบรก Binance TH อะไรเงี้ยแล้วถอนออกมาหรือ Bitkub อะไรเงี้ยก็ได้ แต่แอดมินดูแล้วแอดมินสำหรับแอดมินอะตอนเนี้ยตรงนั้นอะ ยังไม่ต้องไปคิด เพราะว่าเรายังไม่ได้ขาย เออยังไม่ต้องไปคิด เพราะว่ากว่าจะขายอะมันอีกนานไงอีกหลาย2-3 ปีเอ้ยไม่ใช่อีกประมาณปลายปีอะไรเงี้ยหรือต้นปีหน้าอะไรเงี้ยหรือค่อยๆถอนอะไรเงี้ยมันยังเราเหลื่อมล้ำกันได้ไงนิดหน่อยแอดมินก็เลยไม่ค่อยกังวลมันยังอีกไกลแต่ในระหว่างเนี้ยเผื่อบางที มันมีช่องทางอื่นนอกจากขายแล้วมาเป็น Binance TH อ่ะ เออแล้วก็โอนมาไทยอ่ะอาจจะมีช่องทางอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยเริ่มมีแล้วนะไลน์อ่ะเหมือนไลน์มันเริ่ม แต่เดี๋ยวค่อยพูดเหมือนกับช่องทางอื่นมันเริ่มมีแต่ยังขอดูความชัดเจนก่อนตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนก อย่าเพิ่งไปกระโตกกระตากอะไร รอดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีช่องทางของมันเองอ่ะไม่ใช่ว่า คุณปิดช่องทางนี้ แล้วต้องมาทางนี้อย่างเดียว เดี๋ยวมันจะมีมาเรื่อยๆอ่ะเชื่อเหอะแอดมินรอได้ไม่เป็นไรปลายปีเดี๋ยวก็มีมาอีก มีหลายส่วนนะของเหรียญอ่ะต้องพูดแต่ว่า วันนี้พูดถึงว่าเหรียญมันขึ้นอ่ะ แล้วก็ มันอาจจะบอกว่ามันจะเพิ่งเริ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องมาดูนะ เนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มขึ้นบางคนอาจจะรีบโอ๊ยขายแล้วอะไรเงี้ยแต่ความจริงมันอาจจะขึ้นไป เป็นกราฟแท่งใหญ่ก็ได้นะ ต้องรอดูก่อนโอเคตัดคลิปก่อนนานแล้ว